บ่ายสามน้องผาบ่ายสาม บ่ายสามโมงพอดีพอบ่แม่นบ่ายสามโมงสิบนาที ผู้ใดลงคลิปกับอัน ฝนเจอฝน บ่ว่าพ่อค้าแม่ค้าบ่ว่าผู้ใดก็มีแต่ทาย น้ำท่วม ฝนตกก็ต้องไปขายน่ะเนาะอาชีพเฮาเนาะเฮ็ดจั่งใด ได้เด้อพี่หน่อยแฟนเพจ น้องก็ดีดีแล้วค่ะรู้จักกันเนาะอืมช่วยเหลือกันดีดีตัวอืม อาบน้ำบ้าน แม่นจ้า มื้อนี้เลยบ่พากันไปอันเรือก็เลยอยู่บ่ เปิดคามองเห็น ที่ละคันบ่อยากกินเพราะว่าคันข้าว พิมพ์มาคุยกันได้เด้อ อันเธอว่างตากับเขาวกับอัน พิมพ์มาคุยกับฉันแน่ <laughs> อยากรู้ว่าเป็นจั่งใดนะ ซ้ำการท่องเที่ยวไปในโต ได้ไปท่องเที่ยวหม่องทางนั้นทางนี้ประเทศนั้นอืม สู้ๆไปจ้า น้องบุภาพี่หน่อยทักนะคะในสมเจียนพี่หน่อยแฟนเพจทักทายอัน พี่บ่ได้ไปเก็บเห็ดแม่น้องเล็กอันดีทายลงในอัน อันดีทายลงในคลิปนั้นพี่พี่ปั่นจักรยานพาบ่ได้เฮาต้องเฮาเฮาต้องระวังคำเว้าเฮานำจังซี่นะ เพราะว่าพี่ว่ามันมันแม่นอีหลีนะอืม เพราะว่าอัน อีกอย่างนึงอัน เมื่อวานนี่ก็อันเมื่อวานกับมื้อใดมื้อเมื่อวาน เมื่อวานกับมื้อนี้บ่ออกไปได้บ่ออกไปได้ เอาก็ถึงว่าพี่มื้อนั้นพี่พี่พี่กับ ไอ้จ้าน้องเล็กน้องเล็กดูแลตัวเองด้วยนะเปิดคามองเห็นค่ะ ไลฟ์สดเปิดคามองเห็นจักหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่า เธอเป็นยังไง อันเป็นหวัดจักหน่อยนี่เจ็บคอ กินน้ำมันน้ำชา เห็นไหน คันยากกันบ่เป็นหยังก็เปิดตาฟังฉันเว้าไปจั่งซี้ก็ได้เป็นยังดีดีดีมาเป็นหมู่ฉันอยู่ รู้สึกว่าฝนสิพายุเข้าบางบางบ้านกัน น้องคนหนึ่งที่ทายมาลงกับอัน อยู่กาฬสินธุ์เฮานั่นล่ะอันมีอีหยังดอกความหลอกความรู้มีแต่เฮ็ดแต่คลิปอย่างเดียวความรู้ก็บ่มีอีหยังมากมายดอก ฝากฝากแน่ <laughs> จ้าขอบใจหลายๆอัน ขอบใจหลายๆที่มาส่งกำลังใจได้กินข้าวแลงไปเนาะหน้าหนาวนี่กลับมาเด้อน้องเล็กเด้อ เคจ้าจ้านั่นล่ะรู้จักเพิ่นไว้เด้อน้องเค อืม อันจับสิเว้าเลี้ยงเปลี่ยนชื่อเนาะส่งสมจิตอัน กับมือหลังจากที่สมจิตไปเปลี่ยนชื่อเนาะพี่ก็เลยไปเปลี่ยนนั่นล่ะอืม แต่กินอัน ผู้ใดว่างมากินมักกัน เขาเอิ้นว่ามักอีหยังล่ะ อินทผลัมคือจังว่าจังใด ได้กินข้าวแลงกับหยัง ท่วมทุกปีจ้าพี่โอ้แม่นตีน้องผากินข้าวแลงกับหยังน้อได้หยังกินแลง อืมขอบคุณหลายๆเด้อที่แวบเข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่ เว้าไปบ่มีสาระหยังดอกบ่มีความรอกความรู้อีหยังให้เพิ่นมาคุยนำเพิ่นดอก นั่งเว้าเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว <laughs> กลับมาเที่ยวเด้อมาเที่ยวอัน แต่ว่าก็จักสิมีหิมะดอกบ่ดอก ปีที่แล้วก็อัน มันก็ดีไปมันมีมีข้อดี ข้อดีแบบว่าคนไกลบ้านนะคนแบบว่าจังเฮาอยู่ต่างประเทศ <laughs> เล็กดวงมณีนั่นก็เป็นนั่นเพื่อนของพี่ที่ตั้งแต่สมัยอยู่ฮอลแลนด์พี่ละเพิ่นกลับไปอยู่บ้านเมืองไทย ในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดอีหยังพวกเนี้ย ได้เป็นเขาย้ำเข้าไปฟังในไลฟ์เพิ่นน่ะ ได้ความรู้มาหลายๆเด้ น้องผาจ้าจ้าน้องหน่อยน้องหน่อยค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะเปิดตาไว้ให้พี่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะไปเฮ็ดธุระท้อแท้ แต่ว่าคันนั้น รู้สึกว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮามีความสุข ยังมีความสุขรู้สึกว่าเจ้าของยังมีความสุขอยู่นั่น มัน เธอเป็นจั่งใด อันเป็นหวัดจักหน่อยอยู่นี่เจ็บคอ กินน้ำมันน้ำชา เห็นแล้วดีค่ะ เป็นจั่งใดน้องสมจิตสมจิตจ๋าอันคือได้พิมพ์แต่ว่าเอาของน้องใบบุญเด้อคือ อืมเต้นกับลูกจังสั่นแล้วมันจังคลายเครียดอีหลี เฮ็ดไปโลด ตอนนี้เอาเครื่องสมจิต เพราะว่าเฮาต้องหางานส่งเจ้านายจังซี้นะ เฮาเฮ็ดสำเร็จเขาก็จ่ายเงินให้เฮาจังซี้นะประมาณคุณสามีบอกว่าอันเสาร์อาทิตย์นี้น่ะ ฝนว่าซั่นฝนสิตก ก็เลยบ่พากันไปก็เลยอยู่บ้าน ก็เลยได้นั่งค่ะพี่น้อง ซื้อมาจากร้านค้าเมื่อวานนี่ อินทผลัมผู้ใดว่าชามโมงพุ่นละ อืม พอมื้อนี้โอ้ยขอบคุณนะคะขอบใจนะจ๊ะน้องเล็ก กด เธอเป็นยังไง อันเป็นหวัดจักหน่อยอยู่นี่เจ็บคอ กินน้ำมันน้ำชา เห็นยังบ่ทันได้กลับมายามอีกอยู่ กลับมาเด้อเด้อกลับมาเด้อมาเที่ยวแน่นี่อันซ้ำมันยังก็ เอ๊ะ ก็เลยลองมาไล่เบิ่งค่ะพี่น้อง เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้เฮาเนาะค่ะเนาะ เพื่อมันเป็นแนวทางก็ลง ลงคลิปเพิ่นก็ว่าถ่ายอันทอดสดน้ำท่วมคือกันก็ได้เข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่ นั่นก็น้ำท่วม ทางนี้สองทุ่ม ทางฝุ่นจักโมงเลยจ้ะ อ๋อตอนทางนี้บ่าย ขายเมดแล้วบ่ อืม จังว่าอันเห็นอันสาวนิดอยู่นี่ถามอยู่ว่านี่ว่าอันขายของอัน ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆที่มาบ่เป็นหยังเด้อน้องน้อยยากไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียก เข้าใจจ้ะเข้าใจ พี่ก็มานั่งบอกแวะๆรอสักพักหนึงม่วนแฮงอืม พากันเต้นเป็นม่วนทั้งครอบครัวโอ้เข้าท่าอยู่เข้าท่าอยู่คือคือคือ ไป อัน ค่อยๆเว้าไปก็สิ <laughs> เวลาก็สิหมดไปอยู่ตัวเนาะ <laughs> เว้า เนี่ยจ้าจ้าน้องผานี่ล่ะถ้าเพิ่นไปโลดพี่น้อยแฟนเพจนี่เพิ่นเก่งๆ อันเพิ่นนั่น เว้าดีๆตัวเปิดค่ามองเห็นค่ะ ไลฟ์สดเปิดค่ามองเห็นจักหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่า หมู่กับพวกกันนะถ้ามันซอยได้เนาะค่ะ เพื่อมีผู้ใดแวะผ่านไปผ่านมามาคุยนำเป็นหมู่กัน ไปเฮาว่ามีอีหยังเฮาก็เว้า สิ่งที่เฮาอั่นใช้ชีวิตประจำวันนี่ล่ะเนาะ สวัสดีจ้าจ้าน้องหน่อยน้องหน่อยค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะเปิดตาไว้ให้พี่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะไปเฮ็ดธุระ มันก็ดีไปมันมีมีข้อดี ข้อดีแบบว่าคนไกลบ้านนะคนแบบว่าจังเฮาอยู่ต่างประเทศเฮาก็มีความหวังแหละ ว่าอัน ถ้ามันได้ โอ้ยขอโทษค่ะ เจสังวานนี่อันคุณโกศกรนี่ก็เป็นหมู่เด้อเขาเจ้าดีดีดิ จะฝากจับมือเพิ่นได้เด้อจ้า รู้จักกันไว้เด้อจ้าเด้อ บ่ เปิดคามองเห็น ที่ละคันบ่อยากกินเพราะว่าคันข้าว ขายดีคือสิหมดแล้วเนาะจังเข้าบ้านปกติก็สิขายหมดปกติแหล้วเนาะ อืม เพราะว่าอันพี่เลิกงานสายอันนี่ล่ะ เลิกงานก็สิชีวิตก็ไปก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ <laughs> ดีตัว อันยังก็เก็บกดจ้าปล่อยซะหน่อย <laughs> ดีดีจันสมจิตเฮ็ดอีกคุณหลายๆแค่แวะเวียนเข้ามาพี่ก็ดีใจแล้วเป็นหมู่ ทักทายแค่นี้ก็ดีใจแล้วจ้าขอบคุณหลายๆยามนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดน้ำลูกน้ำเต้าเนาะว่าบ่ได้เฮาต้องเฮาเฮาต้องระวังคำเว้าเฮานำจังซี่นะ เพราะว่าพี่ว่ามันมันแม่นอีหลีนะอืม เพราะว่าอัน <laughs> ฝนตกพอดีเจ็ด อัน นี่ล่ะกชกรทักทายสมคิดนะ น้ำท่วมฝนตกก็ต้องไปขายน่ะเนาะอาชีพเฮาเนาะเฮ็ดจั่งใด ซ้ายซ้ำนี่ก็โอ้ยดีใจแล้วจ้าขอบคุณหลายๆยากไผยากมันยามมื้อแลงอืมใครเข้ามาให้เห็นหน้า อันสัญจรไปมาก็ ลำบาก น้ำท่วมหลายเนาะช่วงนี้เนาะฝนพายุเข้า บ่ว่าทางใดก็เห็นค่ะ มันก็ซอยได้ในการที่แบบว่าเฮ็ดให้เฮาบ่อยากอายนั่งเว้าอยู่คนเดียว คันนั่งอยู่ซื่อนั่งเว้าแวะๆอยู่คนเดียวแล้วบ่มีผู้เขามาเว้าเฮาก็ต้องสู้ ท่วมหนักจ้าอืม อัน มันก็ มี มานำปรับเปลี่ยนใช้นั่น ยอมรับว่าได้ความรู้จากช่องเพิ่นหลายอีหลี ยามเพิ่นบอกนะถึงเฮาไปฟังสวัสดีค่ะ กดชกด บ่มีผู้ใดเขามาแวะทักทายฉันก็สิเว้าไปจั่งซี้ล่ะ บ่ มื้อนี้